ผมจะพาไปดูน้ำแล้วไปส่งสติกเกอร์ให้คนกรุงเทพด้วย ดูน้ำดูทุกคน อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านผมอะดูเด็น้ำ อุ๊ย โอเคนะครับต้องขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAMAX MZING วันนี้ผมจะพาไปดูน้ำแล้วไปส่งสติกเกอร์ให้คน กรุงเทพด้วยวันนี้ ไปกับ pcx เจ้า pcx นะวันนี้ สายเดินทางเลยดูทางบ้านผมเลยก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูน้ำด้วยเพราะว่าทางนี้มันเป็นทาง ต้องผ่านน้ำเอาง่ายๆคือน้ำมันท่วมถนนทางออกมาแล้ว อยู่หน้าถนนศรีเทพนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปชม มันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว โคตรดึงโคตรดึง ดูน้ำดูทุกคน อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านผมอะดูเดี๋ยว น้ำโคตรเยอะ ดูแล้วผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เฮียหลุมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยเฮีย น้ำโคตรลึก มองไม่เห็นหลุมเลยไม่รู้ว่าหลุมมันอยู่ตรงไหน อุ๊ย น้ำโคตรลึกเลยหลุมก็เยอะด้วย น้ำโคตรแรง อันนี้มันรถเพื่อนผมนี่หว่า เอ้า รถแต่งนี่หว่า ทางคุณถ่วมมาวะทางไปผู้เตยถ่วมบ่ ทางไปผู้เตยถ่วมบ่ เห็นบ่
ไอ้ไปเด็
ไปส่งสติ๊กเกอร์เขา ที่น้ำพูดลึกเลยไหม เดี๋ยวกลับมาส่งสติ๊กเกอร์ก่อน ฮะ ไปส่งสติ๊กเกอร์เขา ส่งสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวกลับมา
ไปเดี๋ยวว่าขายของนะ
ส่งสติ๊กเกอร์เขากัน โอ้ยโอ้โหดูน้ำสาดเลย โอ้โหเต็มสระน้ำอ่ะ อันนี้ก็ยังล้นเนี่ยฝั่งนี้ ว้าวว้าว อันนี้ท่วมนิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ดูน้ำเต็มสระ ประปาหมู่บ้านประปาหมู่บ้าน ไม่รู้ว่านี่ท่วมถึงไหนนะตรงนี้เนี่ยมันเพิ่งท่วมเมื่อคืนเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เอ้ยเบาๆเบาๆพ่อเงี้ยเบาๆ เบียกเบิดหาขัวมึงไง ว้าว คุณนึกว่าขี่บนหน้าโบ๊ทนะ นี่โคตรเหมือนนะ หมดแล้วบ้างเนี่ยน่าจะหมดได้แหละ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ต่ำนะ มันก็เลยท่วมเยอะหน่อย
A few moments later.
โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านผมแล้ว เดี๋ยวพาไปชม พาไปดูว่ามี สาวเปล่า ได้ข่าวว่าสาวจะมาเล่นน้ำหรือเปล่า เอ้ย เอา ไม่เลยไปเลยสิไม่จอดเลยเลยเอาเอ็มไม่ใส่แล้ววะ เมื่อกี้ล่องขับเลยใส่หมวกมาพอดีเลย ไปส่งสติกเกอร์